ยามว่างระหว่างรอแม่พ่อเก็บเกี่ยวข้าว เด็กๆบ้านท่าช้าง ตำบลไทรทอง อำเภอไม้แก่น จังหวัดปัตตานี ต่างสนุกสนานไปกับการเล่นน้ำจับปลาตัวเล็กๆ ในท้องนา พร้อมเสียงหัวเราะเพราะความสุขที่ยังสัมผัสได้เมื่อมาเยือนหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งผ่านมา 9 ปีไม่เคยเกิดเหตุรุนแรงขึ้น ในช่วง 9 ปีที่ผ่านมาที่บ้านท่าช้างในอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ไม่เคยเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นนะคะ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้รอดพ้นจากการก่อเหตุความรุนแรง นั่นก็คือความร่วมมือของชาวบ้าน และสัมพันธภาพที่ดีกับหน่วยงานรัฐค่ะ แม้รอบพื้นที่บ้านท่าช้างจะเกิดความรุนแรงขึ้นหลายครั้ง และประชากรส่วนใหญ่จะเป็นชาวไทยมุสลิม แต่วัดสารวันซึ่งตั้งอยู่กลางชุมชน ยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธ ทั้งบ้านท่าช้างและบ้านสารวันซึ่งอยู่ติดกัน และปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนต่างศาสนาก็ไม่แตกต่างไปจากในอดีต ซึ่งสายสัมพันธ์ที่ยังดีงามนี้ทำให้คนในชุมชนต่างพยายามทุกวิถีทางที่จะป้องกันเหตุรุนแรง ด้วยการเป็นหูเป็นตาให้รัฐ และพยายามไม่ให้คนภายนอกเข้ามาสร้างความแตกแยกในชุมชน รวมถึงสร้างกองกำลังประจำถิ่น
คือปกติในวัดปกติจะไม่เข้ามาช่วยงานหรอกแต่ว่าถ้ามีงานวัดจะมาดูการละเล่นมหรสพก็เข้ามาดู แล้วเข้ามาดู แล้วก็บางทีก็แล้วก็บอกคนชาวไทยพุทธเนี่ยไปงานข้าวสุนัตก็บางงานแต่งก็บางก็ไปกันอยู่
สาเหตุหนึ่งที่ทำให้บ้านท่าช้างกลายเป็นหมู่บ้านสีขาว เพราะการกระจายอำนาจของฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งอำเภอ อบจ. หรืออบต.เพื่อให้ชุมชนได้ดูแลตัวเอง ขณะที่อำนาจของรัฐจะทำหน้าที่แค่พี่เลี้ยงคอยช่วยเหลือ หากชาวบ้านขาดเหลือสิ่งอื่น
จะต้องปลูกฝัง จิตสำนึกกับชาวบ้านเนี่ยนะ ให้เขารัก มีความรักและหวงแหนมีความรู้สึกว่า เป็นหมู่บ้านของเราใช่ไหมเป็น ชีวิตทรัพย์สินญาติพี่น้องเรา มีจิตสำนึกที่จะอาสาเข้ามาดูแลหมู่บ้านของตัวเอง
นอกจากบ้านท่าช้างแล้ว บ้านทะเล บ้านบินยา ตำบลตะโลกไกรทอง บ้านป่าเส บ้านใหญ่ และบ้านกระจูด ตำบลไม้แก่น อำเภอไม้แก่น ก็ไม่เคยเกิดเหตุความรุนแรงขึ้นในช่วง 9 ปี และจากสถิติทั้งอำเภอยังพบว่าเกิดเหตุรุนแรงมีสัดส่วนน้อยมาก หรือเฉลี่ยปีละครั้ง ทำให้อำเภอไม้แก่นเป็นหนึ่งใน 5 อำเภอที่อยู่ระหว่างการพิจารณาให้ยกเลิกพระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และยังเป็นต้นแบบฉบับย่อของการกระจายอำนาจในชุมชนอย่างแท้จริง TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย PBS รายงาน